FC สาธุ สาธุ
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับผมทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมากระท่อมสูง กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ ทีมงานเรามานะครับ สี่ท่านด้วยกันครับนะ มาสองสามทีม สี่ทีม <laughs> มาไหว้หลวงปู่สวงที่กระท่อมสูง โอ้ ข้าวน้ำดี บายทึกเจีย ตากข้าวเต็มเลยครับคุณผู้ชมนะ ตากข้าวเต็มเลย โอ้ ทะเบียนรถ 94 สวยเต้ 1594 สวัสดีครับ คุณยาย ยายทำอะไร โอ้ ข้าวน้ำดี
เออ ข้าวน้ำดี
ได้เยอะเถอะยาย
ก็หลวงปู่ช่วยนะ
หลวงปู่ช่วย
ก็ได้เยอะเลย
โอ้ย หลวงปู่ช่วยเกี่ยวด้วยบ่นี่
หลวงปู่ช่วย
กี่กระสอบเลยเนี่ย กี่ตันเนี่ย
ไม่รู้
แต่เยอะมากเลยเนาะ ปีนี้สวยจริง เออ นี่ กระสอบทางนู้นข้าวเหมือนกันหมดนะ โอ้ นะครับ แต่ก็ยังดีเนาะ ฝนเปียกบ้างไหมนี่
เปียกแต่เมื่อวาน
แต่นี่แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว เก็บ
เมื่อวานก็เปียกอยู่ในถุงนั่นแหละ
ครับ อ่ะ ถูกเลขไหม งวดที่ผ่านมีใครเขาถูกไหม
มี เขาถูก
เขาถูกอยู่เนาะ ยายไม่ถูกป่ะ
ไม่เคยเล่น
ยายไม่เคยเล่นจริงๆ นานแล้วครับ
ยายไม่เคยเล่น
ยายถือศีลอย่างเดียวเลย ยายถือศีลอด อดถูกเลขถูกหวยเลย ถือศีล <laughs> ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่สุทนกัน
พี่สุทนบอก พ่อสุทน นึกว่าสิพี่
เรียกพี่ดีกว่า
หรือเรียกลุง หรือเรียก
เรียกอะไรก็เรียกไป เรียกตาก็เรียกไป
เรียกตา
เออ เรียกอะไรก็ได้
เรียกคุณ
พี่สุทน
พี่สุทนเหรอ
คนฝันแม่น
อ๋อ พี่สุทน คนอยู่กับหลวงปู่สวง อันนี้เป็นภาพของหลวงปู่สวงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ภาพก็ไม่เหมือนหรอก นั่นองค์กลางเหมือน
องค์กลางเหมือนกว่า
ครับ
องค์นี้ใครเป็นคนปั้นครับ องค์ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เขาเอามาไว้นี่ มาจากอะไร มาจากสมุทรปราการว่าตอนนั้น
จากสมุทรปราการ
อันนั้นมาจากชลบุรีนะ
อันนั้นมาจากชลบุรีคนปั้นอยู่ชลบุรี
ครับ ครับ
ลูกองค์กลางเหรอครับ
องค์กลางเขา นี่ปั้นที่บ้านนี่
ช่างยุทธ
ช่างยุทธเขาปั้นให้
โอ้ ช่างยุทธ
ไอ้นางนั่นมาหาเขาปั้นหน่อย อยู่บน
ครับ
นางยุ้ยอยู่บนเขามาปั้นไว้ 13,000 นี่
โอ้ ครับ ต้องมีคาถา อะไรเรียกเขาจะเข้ามา แล้วเขาก็เข้ามาไม่ถึง
ต้องกด
สาธุเด้อเรามันนี่ ผมสัพพญานาคมาถวายตึกถวาย เอ็มร้ายเราคือมอให้นี่
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ธูปด้วย
สาธุ
อยู่ถนเทียนธูปไฟเช็คไหวหมดเลย
เทียนธูปนี่ไฟเช็ค
ไฟเช็คด้วย
ขอเลขขอเบอร์นำเด้อ
ไฟเช็ค ไฟเช็คด้วย
ไฟเช็คถวาย
จุด
นี่นะ
จุดปุ๊บจุดปั๊บเลย
จุดธูปเสียงทายเด้อเราเด้อนี่
สา
คอยตั งๆเด้อเราเด้อกับความสุขความเจริญแม่นๆเด้อเราใบโต
ธุ
ออกพรรษาแล้วก็ให้แม่นๆเด้อ
ขอสามตัวเด้อ FC สาธุสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ เอ๊ะอันนี้ต้องบอกคาถานำบ่ครับ
คาถาเขา
คาถา ต้องท่องตามนี้แม่นบ่ครับ
ตามนั่นแหละเขามากราบเขาทองตามนั่นแหละ
ต้องท่องนะโมสามจบ
ตรองคือเพียง
ขอสามตัวเด้อปู่เด้อ
ขอจงพูดวันที่หนึ่ง
ขอให้ตรงๆเลย
ตัวรางวัลที่หนึ่ง
ปี65 2560วันที่หนึ่งกำลังธันวาบ่
เดือนธันวาครับ
ที่หนึ่งเดือนธันวาเด้อเราเนี่ยเนาะสม
เนาะ
จุดธูปจุดเทียนเสียงทายสุขความเจริญเด้อ
หลวงปู่เรียกอะไรเนาะเนาะ
คอยตังๆเด้อเรา สาธุสาธุโอ้ยตังๆเด้อเรานี่ ความสุขความเจริญปลอดภัยเกียรติลาพระเจ้าสุขสบาย
สนทนารอเลขกับพี่สุทน เราฝันดีไหมพี่สุทนทุกวันนี้ฝันบ้างไหม
เอ้ยฟันอะไรฟันก็จำไม่ได้หรอก
ฝันจำไม่ได้
ฟันไปทั่วทิศทั่วแดน
หลวงปู เคยมาหาไหมตอนนี้เคยเห็นเคย
ไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยฝันเห็นหลวงปู่เลย
มี อ๋อ ไม่เคยฝันเห็นเลย ยังกินดินอยู่ไหมพี่ทนวันนี้
กินอยู่
กินอยู่บ่
อ้าวพี่สุทนกินดินบ่
กินตามหลวงปู่สวง
บ่
กินที่ไหนเอาน้อยๆนะไม่ได้เอาเยอะหน่อย
เอากินดินแบบไหนครับแบบ
กินทุกวันบ่
ดินที่หลวงปู่กินข้างล่างนะ
ป้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่งพี่ทน
อ๋อเป็นดินอยู่ข้างล่าง
ดินเล็กๆ ไปดูดินที่
กินหรือเราหยิบกินตรงไหนก็ได้อย่างนี้บ่
ตรงไหนก็ได้
โอ้พี่สุทนกินดินด้วยนะครับ
แข็งแรงมากเลย
ไหนพาไปดูหน่อยนิดหนึ่งเนาะ
ไปดูในเมื่อที่หลวงปู่ขุดขี้นะฮะ จุ๊บ
จุ๊บ
ขุดถ่ายเลยจุ๊บ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ปวกมันขึ้นเต็มเลย
ที่หลวงปู่สวง
เนี่ย ขึ้นเยอะมากเลย
ปู่สวง
ปู่สวงเขาจะขุดดินอย่างนี้บ่ครับขุดดินอย่างนี้เลยบ่
พุทอย่างนี้เลยแต่ก่อนยังไม่มีอันนี้กันไว้เนาะเขาก็นั่งตรงนี้แหละเขาคิด
นั่ง
โอ้หลวงปู่สวงจะนั่งอยู่ตรงนี้
นั่งตรงนี้นี่แต่ก่อนดินมัน
ครับ
เสมอเลยนะมันมีปวกขึ้นดอกแต่หลวงปู่อยู่
อ๋อ
ไม่มีหมด
จะไม่มีปลวก
ครับหลวงปู่
พอแต่หลวงปู่ไปแล้วก็เลยมีปลวกขึ้น
ละ หลวงปู่ละสังขารหลวงปวกมันขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
พี่สุทนลองกินให้ดูสักหน่อย กินตัวไหนพี่ทน
เห็นไหมนี่ ตรงนี้ตรงหลวงปู่คีนี่เขาคิดหลวงปู่คีตรงนี้เลย
ตรงนี้บอก
อ๋อหลวงปู่จะนั่งขี้
ครับนั่งขี้
นั่งเยี่ยวตรงนี้
เยี่ยวตรงนี้
อ๋อเป็นหลวงปู่สวงที่หลวงปู่สวงนะครับ นั่งขี้นั่งเยี่ยวตรงนี้จะโอ้นั่น โอ้พี่สุทนจะกินดินตรงนั้นเลยหยิบกินเลย
กินตรงไหนพี่ตันก็กินตรงไหน
หยิบกินตรงไหนก็ได้อ๋อ
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
แต่ว่าจะแบบ
นั่นบอกพวกมันขึ้นนี่
จากตรงนี้บอกมันขึ้นเยอะตอนนี้พี่ต้น
ขึ้นเยอะแล้ว
ขึ้นเยอะมากเลยเนี่ย อู้ขึ้นใหม่ๆเยอะเลย
พี่สุทนจะกิน ดินเป็นดินปวกเนาะพี่สุทนเนาะ
ดินปลวก เดี๋ยวหลวงปู่เขานั่งนั่นเขาก็ให้ตั้งน้ำเขาก็อาบลงเลยนะ
อ๋อหลวงปู่จะนอนข้างบนนี่บ่ครับ
อาบลง
นั่งข้างบนแต่
โอ้อาบลงมา
จะมานั่ง
กลางวันมานอนมันนั่งข้างล่างกลางวัน
อ๋อที่นอนหลวงปู่ไหนดูที่นอนหลวงปู่ก่อน
ครับแต่ก่อน้
โอ สมัยเก่า
นี่กระดานนี่ ทำไซไม้นี่อัน สวยนั่นเขาขโมยไปหมดนะหลวงปู่ละสังขารหายเลยครับ
เขาขโมยไป
แป้นของนี้ก็จะเป็นของโอ้ยสาธุสาธุได้รูปแล้วมีแห้งมีแห้ง จะได้ตัวเลขนะนั่น
กระดานนะ
มันมองไม่ค่อยชัดนะเป็นลางๆนะ
นี่ไง โอ้ยเลข
เขาเขียนนู้นเขียนข้างในเลย
อุ้ยทำมางวดก่อนนี่เต็มๆเลยเนาะ179นี่
เห็นข้างในน่ะมันเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ผมเห็นอยู่นะ
โอ้
แต่มันลางๆเนอะ
79
เป็นยันนะ
กับ31
นี่มันออกอะไรมั่งนี่
31กับ 79โอ้79 89
นี่
นี่อันนี้อันนั้น
ข้างบน
นี่ข้างบน
ครับ
โอ้ยมัน เป็นผุพังหมดแล้วเนาะ
ดูทำไม สลักของหลวงปู่ทำไมมี3อันนะ1 2 3เนาะเป็นปริศนาป่ะเนี่ย ไปดูรูป
เนาะ
ดูมีตัวเลขด้วยตัวหรอ
เก่ามากเลยเก่าอีหลี
เออนี่
เก่าแล้วเนาะ
ตัวเลขเลย
ชัดเลยบ่
บัตรชิงเลยนี่
ชัดบะเชงเลย
17คืออะไรเนี่ยนะ โอ้ยบัตรชิง
โอ้ยเอาเป็นยันหลวงปู่บ่ครับข้างบน
นั่งนี่จะนั่งหน้าได้นะ
โอ้ดูนี่จะนั่ง
นี่คือ
กระดาน
ตรงนี้เลย
ทำอะไร
บังจะบังได้ยังไง
ฮะ
รูปของหลวงปู่
เราหลวงปู่
หลวงปู่จะนั่งตรงนี้เลยนี่ดู
ตัวซ้ายวิญญาณเขา
นี่
กินตอนไหนเมื่อกี้นี่นะ
เห็นตัวไหนก็กินตัวนั้น
เมื่อกี้นี่กินตรงนี้นี่เอาตรงนี้มากินนี่
นี่คือที่หลวงปู่สว้งมานั่งนะครับ
โอ พี่ทนกินแล้วโอ้กินแบบเงียบ
กินแล้ว
ที่หลวงปู่สวงมานั่ง
วันละครั้ง
ใครมาแล้วพิมพ์สาธุสาธุ
วันละรอบ
ใครพิมพ์ก็ขอให้
วันละรอบ
ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
กินน้อยๆ ไม่อยากกินเยอะเนาะ
อย่ากินเยอะ กินเยอะเดี๋ยว
มัน
อายุกี่ปีเลยพี่ต้น ตอนนี้ 75 76
โอ้ย ไม่ทราบหรอก ไอ้ 73 74 แล้ววะ ก็ พ.ศ. 2493
2493 น่าจะ 74 เนาะ
หลวงปู่สวง
ครับ เดี๋ยวเราไปรอดูเลขกับพี่สุทนที่จุดขอหลวงปู่วันนี้เนาะ
สาธุสาธุ ใครพิมพ์ก็ขอ
ครับคุณผู้ชมนะครับ ไก่เยอะมากเลยนะฮะ ครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เลขธูปนะครับ เรียงแบบนี้เลยนะครับ 802 802 นะ 8 กับ 3 ตัวเดียวกันเด้อนะครับ 802 35 นะครับ เซียมซีได้ 35 นะครับ อ่ะ ไม่รู้ใครเซียมซีแอดมณีหรือเปล่าเนาะ เซียมซีนะครับ อ่ะ มาดูเลขกันนะครับ นี่ครับ ชัดมากเลยครับ สาธุ สาธุ คุณผู้ชมนะครับ เลขงวดที่ก่อนก็ว่า หมาคาบแบงค์มานะครับเนาะ มาแล้วก็เลขนะครับเนาะ โอ้ 789 อ๋อ ชัดมาก
ซึมเศร้านู่น นู่นไปชน
วันนี้มาอีกบ่น้อง วันนี้เนาะ ก็ไม่แน่นะครับ อ่ะ ลองดูเด้อนะครับ เนี่ย 789 สาธุ สาธุ หลวงปู่เด้อนะ ให้ลูกหลานทุกคนทุกท่าน ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดสาธุด้วยนะครับ กดสาธุทุกคนนะครับ ทุกท่านเด้อนะครับ จะได้มีโชคมีลาภนะครับ ร่ำรวยด้วยกันนะครับ ขอพรหลวงปู่ที่กระท่อมสูง บ้านจระบก ตำบลตะวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ นานแล้วแอดไม่ได้มาถ่ายทำนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา ก็อยากให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ตัวเลขก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ง่ายๆนะครับ ก็มี 8 มี 0 มี 2 นะครับ เลขจุดธูปเสี่ยงทายนะ พี่สุทนจุดให้นะครับ ก็ถวายเครื่องดื่มหลวงปู่ด้วยเมื่อสักครู่นี้ ดูฝาเครื่องดื่มด้วยนะครับ บางทีก็จะมากับฝาเครื่องดื่มก็ได้นะครับ นะครับ อ่ะ 024 นะครับ คุณผู้ชม 024 นะครับ ฝาเครื่องดื่มนะครับ เผื่อใครชอบ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ นะครับ 024 ทำไมไม่ชัดเลย 024 อ่ะ 024 นะครับ อ่ะ ครับ อ่ะ โอเคครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ลำลากันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยเด้อนะครับ สายบุญหลวงปู่สวง สายบุญพญานาคนะครับ สายบุญทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ลำลากันไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม